สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าวันนี้หนูได้พระดีๆพระเด็ดๆพระบ้านๆมานะคะ พี่มาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชาพี่จ๋ามาจะพี่เดี๋ยวหนูให้ดูองค์แรกก่อนนะ องค์แรกพี่เป็นพระบูชา แป๊บหนึ่งเอาถาดเล็กออกก่อน เป็นพระบูชาจ้ะพี่จ๋าพระองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้พี่เป็นเนื้อโลหะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้พี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะนะเป็นเนื้อโลหะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะพี่ดูนะ นี่ให้ดูชัดๆพี่นะคะสวยงามจริงๆค่ะพี่นะคะ อ่าถ้าเกิดว่าไม่ชัดยังไงนะพี่นะพี่ไลน์พี่นี่คือสภาพใต้ฐาน นี่คือสภาพใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ นี่จะมีหลวงพ่อทวดหนึ่งองค์ จะมีหลวงพ่อทวดหนึ่งองค์นะพี่นะนะคะพี่ เก่ามากจ้ะนะคะ นะคะพี่ตามภาพไปนะพี่นะ นี่นี่นี่ อันนี้พี่ไม่ต้องตกใจที่เขียนชื่อในพอดีหนูไปเอาที่บ้านเขามานะพี่นะไปเหมามาจ้ะพี่ ไปเหมามานะพี่นะเนี่ยค่ะตรงนี้เขียนว่าอะไรเอ่ย รุ่นบูรณะพระบรมธาตุเจดีย์สองห้าห้าหนึ่งพี่นะคะ แล้วตรงนี้เขียนเลขหนูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรพี่นะสองศูนย์เจ็ด นะคะ ตามภาพนะพี่นะเก่ามากสวยงามมากพี่ องค์นี้หนูให้ในราคา หกพัน บาทพี่ หกพัน บาทต่อรองได้นิดหน่อยนะพี่นะ หกพัน บาทต่อรองได้นิดหน่อยพี่พี่จ๋าสวยงามมากพี่พระค่อนข้างองค์ใหญ่นะพี่นะมองยากนิดนึงพระค่อนข้างองค์ใหญ่พี่มองยากนิดนึงหน้าตักนะพี่นะหน้าตักจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วได้พี่ ประมาณเกือบเกือบเจ็ดแล้วค่ะพี่ เกือบเกือบเจ็ด ส่วนสูงเหรอคะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณเก้านิ้วครึ่งหรือเก้านิ้วประมาณนี้พี่นะคะ เป็นพ่อทวดพี่วัดช้างให้ หกพัน บาทพี่เป็นเนื้อโลหะพี่จ๋าสวยงามมากนี่คือใต้ฐานนะ นี่คือใต้ฐานได้มาแบบนี้พี่นะคะสวยงามมากถ้าเกิดสนใจแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะพี่นะพี่แอดไลน์จ้ะ พี่แอดไลน์หรือโทรหาหนูได้พี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะปลายทางนี้หนูขอไว้ที่หนึ่งร้อยบาทนะพี่นะปลายทางหนูขอไว้ที่หนึ่งร้อยบาทพร้อมโอนหนูจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะมาจ้ะพี่องค์เล็กๆต่อจ้ะองค์เล็กๆจะประเดิมด้วยมีดจ้ะพี่ปอกไม้ด้ามไม้นะ ปอกไม้ด้ามไม้พี่มีตะกรุดอยู่สามดอกเหมือนกันนะคะ ไม้ก็เก่ามากพี่เชือกจับก็เก่าพี่หนูได้มาสภาพนี้จ้ะหนูได้มาสภาพนี้พี่ใส่สภาพด้านในนี่ นี่ค่ะพี่ หลวงพ่อเดิมนะพี่นะหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจากเก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะพี่นะหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่เป็นที่พรมน้ำมนต์จ้ะเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานอันนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ เป็นที่พรมน้ำมนต์จ้ะนะคะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่ถ้าเกิดสนใจยังไงนะพี่นะพี่โทรหาหนูได้จ้ะพี่โทรหาหนูได้นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่ ตะกรุดพ่อทบวัดชนแดนนะพี่ดอกนี้หกร้อยบาทจ้ะ ดอกนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ สวยงามมาก หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นอันนี้เขาเรียกว่าลูกสะกดหรือว่าอะไรคะพี่ค่ะหนูไม่มั่นใจนะมีเชือกถักพี่เปิดหน้านิดนึงหกร้อยบาทพอจ้ะ มีเชือกถักด้วยนะเปิดหน้านิดนึงจ้ะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเต่า เต่านี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ อ่าเป็นพระนปกนะส่วนใต้ฐานก็จะมีรอยจานพี่ ใต้ฐานก็จะมีรอยจานนะนะคะ ชัดไหมจ๊ะอันนี้ห้าร้อยบาทนะเต่าพระนปกจ้ะ พี่จ๋าจันลอยเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ หนุมานปะ ราหูราหู หลวงพ่อเดิมพี่หลวงพ่อเดิมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรพี่อมจันทร์ราหูอมจันทร์อ๋อใช่ ราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมพี่ใต้ฐานอ่าฝั่งนี้จะเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะ เป็นราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมพี่นะคะสภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะเก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระทางเหนือหรือเปล่าพี่นะถ้าเกิดพูดผิดอย่างไรหนูต้องกราบขออภัยนะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะ รูปหล่อโบราณจีนพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณจีนนะคะเก่ามากแล้วก็สวยงามมากจ้ะ ตามภาพเลยนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นพระกิ่งจ้ะพี่ พระกิ่งเก่าๆเนื้อเขียวปักสวยค่ะพี่ขาคาบความเก่านี่ไม่ต้องพูดถึง เนี่ยเก่ามากจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะไอ้หลวงพ่อเดิมพี่ขออภัย เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะจ๊ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทนะคะ ตามสภาพเลยค่ะเก่าๆสวยๆตามสภาพนะเก่าๆสวยๆพี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงจ้ะส่วนรายการนี้พี่รูปหล่อหลวงพ่อกวยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ ห้าร้อยบาทนะคะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะ ตามสภาพพี่สวยงามมากห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ เป็นพระร่วงจ้าเป็นพระร่วงนะเนื้อจะออกสนิมแดงจ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากเป็นพระร่วงรางปืนนะพี่องค์นี้เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทนะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้า ปิดตายันยุ่งพี่ปิดตายันยุ่งนะนะคะ ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทนะปิดตายันยุ่งจ้ะลีลาพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าลีลาที่ใดเป็นพิมพ์สองหน้านะคะ สวยงามมากพี่ห้าร้อยบาทจ้าพระรอดจ้ะพี่พระรอด พระรอดนี่ก็ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่สวยงามมากจ้า เก่าสวยพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญดาบพญาพิชัยดาบหักจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะหลังยันนะพี่นะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงปู่ไข่จ้ะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากค่ะห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปูนาคค่ะพี่ ถักลวดหกร้อยบาทจ้ะ ถักลวดนะ ให้ในราคาหกร้อยบาทจ้ะชัดไหมจ๊ะถ้าไม่ชัดแอดไลน์พี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะหนูไม่ทราบว่าเป็นที่ใดนะพี่นะได้มาสภาพนี้พี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมฉลุหกร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมฉลุนะคะพี่อยากจะบอกว่าเก่ามาก อยากจะบอกว่าเก่ามากสวยงามมากพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ โอเคนะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆที่น่ารักนะคะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า